นาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่สวยงามและทนทานมากที่สุดในโลก เขามาพร้อมกับปรัชญาที่ว่าถ้าเราสามารถจินตนาการได้ เราก็สามารถทำได้ จะเป็นแบรนด์ไหนไปดูกัน สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ นาฬิกาในมือของผมจะเป็นนาฬิกาแบรนด์ Rado รุ่นกัปตันคุกนะครับ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดนะครับ ไปกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมก่อนนะครับ จะมาพูดถึงนาฬิกาแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเกิน100 ปี Rado ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วนะครับ ยังเป็นนาฬิกาที่ขึ้นชื่อว่าทนทานมากที่สุดในโลก นาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่มีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นเราเรียกกันว่า moving ankle อยู่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา มีสัญลักษณ์เป็นรูปทรงตราสมอและก็สามารถหมุนได้ การให้สัญลักษณ์ที่หมุนได้นั้นมาพร้อมกับกลไกที่เป็น automatic แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับ ถ้าหมุนได้ก็จะต้องเป็นกลไก automatic เรามาพูดถึงฉายาของกัปตันคุกกันก่อนนะครับ นาฬิกากัปตันคุกเนี่ยเป็นรูปแบบดั้งเดิม ปัจจุบันเนี่ยมีความคลาสสิกในวิธีการการทำงานหรือออกแบบที่ทันสมัย และเขาจะต้องทำภายใต้สโลแกน 2 คำ คือเป็นการทำงานภายใต้ Functional หรือเรียกกันว่าเป็น Master of Material เนื่องจากว่า Rado นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ Material ทุกอย่างทุกประเภท และอีกคำหนึ่งคือ emotional นะครับ ถ้าคุณจะเข้าถึงนาฬิกาเรือนนี้ คุณต้องได้สัมผัสหรือเราเรียกกันว่า feel it นั่นเองนะครับ ในระดับของการ feel it นั้น คุณต้องได้สัมผัสได้เข้าถึงการใช้นาฬิกาเรือนนี้ คุณถึงจะได้รู้จักคำว่า Rado กัปตันคุก นาฬิกา Rado กัปตันคุกมีความคลาสสิกโดดเด่นและทันสมัยเมื่อมันถูกกลับมาผลิตใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสีของเขามีทั้งหมด 4 สีคือเขียว น้ำเงิน แดงและน้ำตาล และการใช้สีของเขานั้นมีความคลาสสิกคือสีไม่สดเกินไป สีเขียววันนี้ผมให้ความรู้สึกกับมันว่าเป็น forest เนื่องจากว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษมีทั้งหมด 3 อย่างคือเป็น business look เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็น outdoor เพราะฉะนั้นคุณสมบัติ 3 อย่างนั้นเขาจะต้องมีความหมายและเป็นแบบนั้นให้ได้จริงๆ การนำนาฬิกาเรือนหนึ่งให้ใส่อยู่บนชุด business look แบบที่ผมใส่สูทอ่อนแบบนี้นะครับ และในความเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ Material ที่จะต้องส่งเสริมหรือเรียกกันว่าคุณสามารถใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้บ่อย และในระดับ outdoor คือมันมาพร้อมกับฟังก์ชันดำน้ำ 300 เมตร เป็นฟังก์ชันที่ควบคู่กับคุณสมบัติความเป็น outdoor คือ ทนทานดำน้ำลึก และใช้งานได้ง่ายนั่นเองนะครับ ในหน้าปัดของเขาสำหรับบนมือของผมอันนี้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ และมีสัญลักษณ์บนตำแหน่ง 12 นาฬิกา หรือเราเรียกกันว่า moving angle เป็นตราสมอหมุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นการให้สัญลักษณ์นั้นจะต้องมาพร้อมกับวิธีการดูนาฬิกาที่ง่ายด้วยเช่นกัน ไปดูที่เข็มของเขาก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเข็มเรือนเนี่ยเป็นเข็มสี Yellow Gold และมีสัญลักษณ์เป็นลูกศรในตำแหน่งเข็มชั่วโมงนะครับ อันนี้ทำให้เรามองง่ายยิ่งขึ้น และมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น และมองหลักเวลาได้ง่ายอีกนะครับ เพราะว่าใช้พรายน้ำสีขาว เราเรียกกันว่าเป็น Super Luminova ครับ คือสว่างเรืองแสงแบบยาวนาน และเขามาพร้อมกับจานวันที่สีขาวในตำแหน่ง 3 นาฬิกาก็มองเห็นชัดด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่ามัน contrast กับสีของหน้าปัดในทุกๆสีสำหรับเรือนนี้นะครับ ผมเห็นว่าผมมองได้ใสสว่างและมองเห็นนาฬิกาบนหน้าปัดได้ทุกองศา นาฬิกาเรือนนี้เขาใช้กระจก sapphire ในแบบโค้งนะครับ การใช้กระจก sapphire ในแบบโค้งเนี่ยมีความพิเศษมากกว่าโดยปกตินะครับ เราจะเห็นว่านาฬิกาที่เป็นกระจก sapphire เนี่ยโดยมากแล้วจะเป็นแผ่นเรียบ แต่ถ้าคุณเห็นว่ากระจก sapphire มีองศาที่โค้ง มันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คุณเนี่ยมองเฉียงเห็นหน้าปัดของนาฬิกาเลยเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นกระจก sapphire ของ Rado จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษ คือตัดแสงสะท้อนลดแรงเสียดทานและกันแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ จากนั้นเนี่ยขอบนาฬิกาเรือนเนี่ยก็สามารถปรับหมุนเทียบเวลาได้นะครับ เนื่องจากว่านาฬิกาเรือนเนี่ยให้สัญลักษณ์อยู่ตำแหน่งด้านล่างว่าดำน้ำได้ถึง 300 เมตร จึงจะต้องมีขอบในตัวของมันเนี่ยเพื่อมาปรับเทียบเวลากับถังออกซิเจนเวลาคุณใช้ดำน้ำมันจริงๆ และความโดดเด่นของเขาก็มาพร้อมกับสีเขียวที่เป็นขอบเซรามิก เขาให้สัญลักษณ์เป็นหลักขีด และมาพร้อมกับตำแหน่งเลข 15 30 45 แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูคุณสมบัติหลักพิเศษที่สุดของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวเรือน และส่วนที่เป็นโลหะที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับ เป็นสีทองมันคือบรอนซ์นะครับ และก็เคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์ ตำแหน่งที่เคลือบนะครับ คือตัวเรือน ขอบ และ buckle หรือหูเข็มขัดด้านหลังนะครับ พวกนี้เป็นวัสดุชนิดเดียวกันทั้งหมดรวมถึงเม็ดมะยม อันนี้ด้วยเช่นกันครับ การใช้โลหะที่เป็นบรอนซ์และก็เคลือบด้วยทอง อันนี้เป็นแบรนด์ Rado เพียงแบรนด์เดียวเท่านั้นที่นำมาเคลือบด้วยทอง เพราะว่าเขาทำให้วัสดุตัวนี้นะครับ เมื่อสวมใส่แล้วเกิด patina เรียกว่าเมื่อคุณใช้ไปได้สักระยะหนึ่งมันจะเกิดการผสมผสานด้วยอากาศ และวิธีการการใช้งานก็จะเป็นตัวแปรที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้เป็นเอกลักษณ์ในแบบคลาสสิกหรือเรียกว่าบรอนซ์เคลือบทองแบบนี้ทำได้ครับ เพราะฉะนั้นการใช้เม็ดมะยมของนาฬิกาเรือนนี้จะต้องทำให้ มีการขันเกลียวล็อกเม็ดมะยมเพื่อกันน้ำในระดับ 300 เมตร ทีนี้เรามาดูด้านหลังของเขานะครับ เราจะเห็นส่วนที่แตกต่างจากวัสดุ 2 อย่างนะครับ ตัวเรือนของเขาเป็นบรอนซ์แต่ฝาหลังของเขาเป็นไทเทเนียมนะครับ เนื่องจากว่าการใช้บรอนซ์เนี่ยมีค่าความแข็งสู้กับไทเทเนียมไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการใช้ไทเทเนียมทำให้มีการผนึกตัวเรือนแน่นกันน้ำน้ำไม่เข้าในระยะ 300 เมตร สัญลักษณ์บนฝาหลังของเขาเป็นม้าน้ำ3ตัวนะครับ มีความพิเศษแบบสุดๆ ทีนี้เรามาดูสายนาโต้ที่เขาให้มานะครับ สายนาโต้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษของ Rado เนื่องจากใช้วัสดุที่เป็นผ้าใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษนะครับ หรือเรียกว่าเป็นการสานแบบแน่นเหนียวทำให้ไม่ระคายเคืองกับผิวของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการใช้สายไนลอนคือใช้หูเข็มขัดหรือ buckle ที่เป็นบรอนซ์เคลือบทอง พร้อมกับห่วงรัดสาย เพราะฉะนั้นการใช้สายนาโต้เขาจะต้อง match กับหน้าปัดอย่างนาฬิกาบนข้อมือของผมอันนี้นะครับ เป็นหน้าปัดสีเขียว ก็สายจะเป็นสี two-tone คือสีเขียวสลับสีครีมหรือสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าเราเข้าใจนาฬิกาในเวอร์ชั่นคลาสสิกแบบนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเรียกว่าทันสมัยมากขึ้น เพราะว่าเขาใช้กลไกสำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมง แล้วก็มีขนาดตัวเรือนที่เหมาะสมกับข้อมือของผม ขนาดข้อมือคือประมาณ 16.5 ถึง 17 เซนติเมตร ก็ใส่กับนาฬิกาเรือนนี้ ขนาดตัวเรือนของเขาไม่นับเม็ดมะยมนะครับ 42 มิลลิเมตร เดี๋ยวจะลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ แบบนี้ ก็มีการออกแบบให้กับคนที่ข้อมือเล็กได้ถึง 15 เซนติเมตรเลยนะครับ ถ้าคุณใส่สายนาโต้เส้นนี้พร้อมกับนาฬิกาเรือนนี้ และก็เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ต้องการใส่นาฬิกาประเภทสปอร์ต ผมก็คิดว่าได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูราคานาฬิกาเรือนนี้กันดีกว่าว่าเหมาะสมแค่ไหนที่เราจะจ่ายเงินให้กับนาฬิการุ่นกัปตันคุก มูลค่าของเขานาฬิกาเรือนนี้มาพร้อมกับราคาไม่ถึงแสนนะครับ คือ 86,100 บาท และการรับประกันของเขาทั้งหมด 2 ปี การรับประกันของเขาเนี่ยแน่นอนครับ นาฬิกาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรับประกันได้ 2 ปีนะครับ แต่ที่จริงแล้วนาฬิกา automatic และก็ material แบบนี้นะครับอยู่ได้เป็น100 ปีนะ ถ้าคุณสนใจที่จะซื้อหรือเข้าไป feel it นาฬิกาเรือนนี้นะครับ คุณก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะ walk in เข้าไป คุณก็ไปค้นพบนาฬิกาเรือนนี้ ในตำแหน่งด้านนี้นะครับ คือเว็บไซต์นี่ Line Official และ Shopee รวมถึง Lazada ด้วยเช่นกันนะครับ ซื้อมันง่ายนะครับในที่ต่างๆ แต่ผมก็เชิญชวนนะครับให้คุณไปลองไปสัมผัส โดยระดับการเข้าถึง Feel It นาฬิกาเรือนนี้ให้ได้จริงๆนะครับ ไม่ว่านาฬิกาที่คุณตั้งใจที่จะซื้อเป็นเรือนแรกหรือเรือนต่อๆมา เรานิยมที่จะสัมผัสนาฬิกาให้ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการสัมผัสถ้าคุณจะ Feel It นาฬิกาเรือนนี้นะครับ คุณก็ทำมันได้ง่ายนะครับ แต่ผมอยากให้คุณได้มองหา Material ประเภทไหน หรือวัสดุอย่างไรที่จะให้คุณค่า ให้ราคาและคุ้มเหมาะสมกับการลงทุน แล้วพบกับผมในตอนใหม่นะครับสำหรับตอนหน้าจะพาไปดูนาฬิกาที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดมันคืออะไร แล้วพบกัน Lek Mano